ครับ
คือเขาบอกว่าตัด section แล้วไม่สามารถเลือกตรงมุมที่ตัด section เดี๋ยวผมช้าๆนิดนึง ได้ในกรณีที่ต้องการวัดความยาวไม่สามารถทำได้ อันนี้เริ่มเข้าใจ
อือฮึ
ครับ
คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับ เวลาเราตัดแล้วเนี่ยมันเป็นกราฟิกอะ
ครับ
ใช่ปะตัดแล้วอยากเช็คว่าเฮ้ยเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ทำไม่ได้แต่ใน
นี่ครับ
option มันทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ลองโชว์เลย
ครับ ก็ง่ายๆครับ แค่ติ๊ก geometry only view ตัวนี้ออกครับ
อือหือ
ครับกราฟิกตรงนี้ออก นะครับ
น่ะ
นะครับ มีจุดมาแล้วนะครับ ก็เข้า
อ่า
ตลับเมตรตัวนี้วัดได้เลยครับ
ครับ อ่า
มาแล้ว นะครับ จุดมา
แต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเวอร์ชันก่อนมันไม่มี
นะครับ
เวอร์ชันก่อนหมายถึงเก่าๆนะ2014 2015อย่างเงี้ย
อือฮึ
ครับ
คือ ง่ายๆเลยถ้าอยากรู้ระยะ ต้องใช้ extrude cut จริง
ใช่ครับ
ให้เกิดเป็นขอบจริงแล้ววัด
ตัดจริงใช่ไหมครับ
ตัดจริง แต่ว่าตอนนี้คือใน option section เนี่ยเลือก option ได้เลย
มาแล้วนะครับ
เนาะ โอเค งั้นน่าจะเคลียร์แล้วล่ะ